ดราม่าโหนกระแสวันนี้นะฮะเมื่อฝ่ายหมอดูนะครับโต้กลับฝ่ายคุณเบียร์คนตื่นธรรมนะครับซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มาแรงในขณะนี้เลยนะครับแกก็จะเป็นเจ้าของช่อง TikTok ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะนะแล้วก็พยายามจะสอนไม่ให้คนงมงายนะครับแต่ว่าวันก่อนเนี่ยนะที่ไปออกรายการโหนกระแสมาเนี่ยนะครับก็ด่าพวกหมอดูแล้วก็คนที่ไปดูหมอเนี่ยนะฮะเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ทางหมอดูก็เลยตีกลับนะอยากจะมาฟาดฝีปากกันในรายการนะครับเพราะว่านะก็บอกว่าบางทีแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ ทาง ครูบาอาจารย์ของทางหมอดูเนี่ยนะฮะก็เขาก็สอนมานะฮะไม่ให้เอาวิชาเนี่ยนะครับไปใช้หลอกลวงประชาชนนะครับมันไม่มีหรอกนะหมอดวงหมอดูดวงรับดูดวงที่ไปขโมยดวงนะแล้วก็ไป หลอกลวงประชาชนเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นในฟากของทางหมอดูนะครับแต่ที่ผมสนใจเนี่ยนะครับนะก็คืออุ้ยค่าดูหมอเนี่ยนะฮะ แพงกว่าที่ทนายเจรับปรึกษากฎหมายรายชั่วโมงซะอีกนะครับเมื่อได้เห็นเรทราคาของหมอดูเนี่ยชั่วโมงละ ห้าพัน บาทเนี่ยอุ้ย ตกใจเลยนะ มันได้เวลาที่ทนายจะต้องเพิ่มค่าปรึกษาหรือเปล่านะฮะชั่วโมงนึงเนี่ยผมยังคิดน้อยกว่าหมอดูอีกนะดูสินะครับทั้งๆที่ผมก็ไปแก้ปัญหาให้คุณนะ อืมแต่ชนะคดีมาก็บอกว่าชนะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หมอดูอะครับที่หมอดูให้ทำนะเออมันก็น่าน้อยใจนะฮะบางทีคนเป็นทนายเนี่ยเวลาลูกความมีปัญหาเดือดร้อนมาเนี่ยนะครับอืมนะ เออก็มาหวังพึ่งนะแต่ว่าพอจบคดีก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับ เอาละนะฮะแต่อันนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันนะใครเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรนะฮะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทางคุณเบียร์ก็พยายามบอกว่านะให้เชื่อในตัวเองเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับว่า ท่านสอนเอาไว้ถูกต้องแล้วนะแต่ว่าที่เห็นมีการตัดออกมาข่าวในรายการเนี่ยมีการ ปรามาสธรรมะด้วยนะอันนี้เนี่ยโอ้โหน่าเอ่อก็เรียกว่า น่าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะฝ่ายของทางทางหมอดูนะที่บอกว่าบางคำสอนนะเอ่อมันพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตามหลักคำสอนนะเขาก็บอกว่า ถ้าอยากรู้ก็ให้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะเรื่องอย่างนี้นะครับมันรู้ด้วยตัวเองนะครับนะเออนะครับแต่ว่าทางคุณเบียร์เขาก็พยายามจะบอกว่าไม่ให้คนหลงเชื่องมงายนะเออแต่ทีเนี้ย ก็ไม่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 คิดเหมือนกันนะครับว่าดราม่าเรื่องขโมยดวงเนี่ยจากการเล่าเรื่องผ่าน The Ghost The Shock นะเออนะอะไรนะของคุณแจ็คอะนะฮะ จะลากยาวมาถึงขนาดฟาดปากกันระหว่างคนตื่นธรรมและก็หมอดูแล้วนะครับ เรื่องความเชื่อผมขอไม่ไปก้าวก่ายของความเชื่อแต่ละคนแล้วกันนะเอ่อใครใครอยากจะเชื่อสิ่งไหนก็เชื่อสิ่งนั้นนะครับเออนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องอยู่ในกรอบนะครับของ เอ่อ การไม่ไปละเมิด คนอื่นนะครับ แสดงความคิดเห็นกันด้วยความสุภาพนะฮะไม่ไปละเมิดคนอื่นไม่ไปหมิ่นประมาทดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามนะฮะอันเนี้ยไม่ควรนะครับในการแสดงความคิดเห็นทางออนไลน์นะครับอันนี้ทนายเจก็ขอฝากเอาไว้นะครับใช้โซเชียลกันอย่างมีสตินะครับอินได้กับข่าวแต่อย่าไป ทุ่มเทสุดตัวเพื่อไป โต้แย้งโต้เถียงกันในโซเชียลนะฮะเพราะว่ามันเป็นคดีความเกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าทนายเจไม่เถื่อนนะฮะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ